ใครก็ตามที่มาอยู่ยังชุมชนแห่งนี้ถึง5 ปี ก็จะต้องกลายเป็นสมาชิกชมรมวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้าโดยปริยาย ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี หากทว่าพวกเขาแทบจะไม่ได้พูดคุยกันเสียด้วยซ้ำ แต่การที่พวกเขาไปวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้า พวกเขาจึงต้องพบปะเจอกันไม่มุมใดก็มุมหนึ่งอยู่เสมอ จึงมีการทักทายกันด้วยการโบกมือบ้าง พยักหน้าให้กันบ้าง ส่งยิ้มกันบ้าง จนเป็นธรรมเนียมที่คุ้นเคยกันมากหน่อยก็ทักทายกันด้วยคำพูด แต่ในละแวกนี้แทบทุกคนรู้จักเดฟ วิลเลียมเป็นอย่างดี เขาเป็นคนดำ อันที่จริงมีครอบครัวคนดำอยู่ที่นี่กันอีกหลายครอบครัว จนอาจกล่าวได้ว่าซันตาคลาราเป็นแหล่งที่พวกเขามาอยู่ และขยายครอบครัวมากขึ้นมากขึ้นทุกขณะ แต่ก็มีเดฟเพียงคนเดียวที่วิ่งออกกำลังกายในตอนเช้าอย่างสม่ำเสมอมิได้ขาด และยังเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอีกด้วย ขณะนี้เขากำลังวิ่งเข้าสู่กึ่งกลางของเส้นทาง ก็พอดีนางเมเยอร์ร่างอ้วนท้วนในวัยมากกว่า40ก็กำลังหมุนตัวร่างอ้วนใหญ่ของนางจึงกระแทกถูกเขาอย่างแรง ต่างคนจึงต่างยิ้มและพยักหน้าให้กัน ฮึบ ฮึบ เดฟทำเสียงให้เข้ากับจังหวะที่เขาทิ้งเท้า เดฟวิ่งเหยาะๆขึ้นเนินถนน พอได้ระยะสักครึ่งทาง เขาก็วิ่งวกกลับลงมาอย่างเต็มกำลัง ฝ่าเท้าสัมผัสกับหญ้าหนานุ่มที่ชื้นไปด้วยละอองน้ำอย่างถี่กระชั้น ความคิดขำขันแวบขึ้นในสมองของเขา ท่ามกลางอาการหอบและความชื้นเหนียวของเหงื่อไคล นี่ถ้าเป็นเมื่อ10 กว่าปีก่อน ถ้าขืนมีชายร่างกายกำยำผิวสีดำสนิทออกมาวิ่งอย่างนี้ในเวลา 7:30 มีหวังถูกตำรวจจับไปเป็นแน่ เธอ ขอบคุณพระเจ้า ที่สิทธิมนุษยชนได้รับการยอมรับมากขึ้น เดฟวิ่งลงเนินถนนด้วยความเร็วเป็นระยะทางประมาณ1 กิโลเมตร แล้วจึงวิ่งตัดถนนลงสู่ทางแยกเล็กๆตรงไปยังบ้านของเขา ขณะที่วิ่งใกล้บ้านเข้ามา ก็ได้ยินเสียงภรรยาเตรียมอาหารเช้าและเสียงลูกชายสองคนทะเลาะกันในห้องน้ำ เดฟหยุดพิงรถหายใจหอบกระชั้น แต่ความรู้สึกกลับสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ฮ่า เป็นความรู้สึกที่วิเศษแท้ แล้วยังช่วยทำให้รูปร่างได้สัดส่วนอีกด้วย ช่วงที่วิ่งเป็นเวลาเดียวแท้ๆในรอบวันที่เขาลืมเรื่องสูบบุหรี่ นี่ถ้าเพียงแต่เขาจะสามารถวิ่งอย่างนี้ได้ทั้งวัน เขาก็คงจะเลิกบุหรี่ได้เร็วและง่ายดายขึ้นเยอะ ห้องกระจกเล็กๆที่อยู่ต่อจากโรงรถ เป็นห้องที่เขาเอาไว้สำหรับวาดภาพโดยเฉพาะ ภายในห้องมีกรอบรูปหุ้มผ้าอย่างดีตั้งพิงฝาห้องอยู่ เดฟยื่นนิ้วชี้ออกไปแตะส่วนล่างของภาพดู ก็พบว่ามันแห้งสนิทดีแล้ว ภาพนี้เป็นภาพแอบสแตรกที่เขาวาดขึ้นมาจากความทรงจำของแสงสีมุมหนึ่งในย่านใจกลางเมืองที่แออัด แล้วก็เป็นภาพล่าสุดที่เขาวาดขึ้น ที่บ้านเขาไม่มีที่ที่จะแขวนภาพนี้ เพราะจินนี่ได้รื้อผนังห้องออกเพื่อขยายห้อง ภาพหลายภาพถูกปลดออก ภาพชิ้นนี้เขาตั้งใจจะเอาไปติดไว้ที่ห้องทำงานในหน่วยราชการที่เขาสังกัดอยู่ เดฟบรรจงยกภาพอย่างระมัดระวังใส่เข้าไว้ยังหลังตู้สีแดงของเขา จากนั้นก็จัดแจงเอาลูกๆออกจากห้องน้ำ แล้วเขาก็เข้าไปอาบน้ำ แปรงฟัน โกนหนวด ชั่งวัดน้ำหนักตามที่เคยชินจนเป็นนิสัย ซึ่งเข็มวัดก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด จากนั้นก็แวะมาจูบจินนี่เมียรัก อ้าว นั่นคุณจะไม่ทานอาหารก่อนเหรอคะ ไม่ล่ะ เดี๋ยวไปทำงานไม่ทันเวลา แล้วพบกันตอนเย็นนะที่รัก เดฟ วิลเลียม อายุ 35 ปี ทำงานเป็นนักสังคมสงเคราะห์ของกรมสังคมสงเคราะห์ ในแผนกให้บริการคุ้มครองผู้เยาว์ อาคารตึกก่อด้วยอิฐเตี้ยๆ ยาวขนานไปกับถนนสายที่ 7 ซึ่งได้รับเงินอนุเคราะห์ในการก่อสร้างมาจากรัฐบาลก็เพื่อผลทางการเมืองต่อพรรครัฐบาลแห่งนี้ คือสำนักงานใหญ่ของซันตาคลานั่นเอง เดฟเลือกเรียนวิชาเอกทางแขนงสังคมสงเคราะห์เมื่อตอนที่เขาเข้าเรียนต่อขั้นปริญญาในมหาวิทยาลัย และเขาทำงานทางด้านนี้ได้ดีมาก เดฟเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสันแข็งแรง จึงทำให้ดูเด่นอยู่เสมอ และเพราะใบหน้าที่แสดงความเป็นคนใจดีเอาใจใส่ต่อเพื่อนมนุษย์ เดฟจึงมีเพื่อนอยู่ทั่วไป เดฟเป็นคนที่อุทิศตนให้กับหน้าที่การงานอย่างแท้จริง โดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเด็กที่ถูกพ่อแม่กระทำทารุณกรรม จะให้ความเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ เดฟเป็นคนรักเด็ก เขาจึงมีความสุขที่มีโอกาสช่วยเหลือเด็กที่ประสบเคราะห์กรรมเหล่านั้น พอเดฟย่างก้าวเข้าในห้องทำงาน ก็พบว่ามีสุภาพสตรีในชุดเสื้อคลุมสีขาวนั่งคอยเขาอยู่ก่อนแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อเดฟวิลเลียม ดิฉันชื่อแพทย์หญิงแองเจล่า บูเชลี่ จากโรงพยาบาลซันตาคลาร่า อย่างนั้นเหรอครับ ผมขอเวลาสักประเดี๋ยวนะครับ เดฟยกกรอบภาพขึ้นแขวนอย่างทะนุถนอมบนที่ที่ได้ตระเตรียมตั้งแต่วันวาน ภาพนั้นช่วยให้ห้องสีน้ำตาลอ่อนขรึมดูมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในบัดดล แพทย์หญิงบูเชรี่ลุกขึ้นพิจารณาดูภาพจากทางเบื้องหลังของเขา พอเขาแขวนภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอจึงกล่าวขึ้นว่า ดิฉันชอบภาพนี้จังเลย คุณวิลเลียม คุณวาดเองใช่ไหมคะ ครับ ผมเป็นนักเรียนวาดเขียนนอกหลักสูตรภาคผู้ใหญ่ประจำวันอาทิตย์นะครับ ภาพนี้คล้ายจะสะท้อนให้เห็นแสงสีของเมือง ใช่ไหมคะ เดฟอดที่จะปลื้มใจอย่างออกนอกหน้าไม่ได้ เพราะภาพเบื้องหน้าค่อนออกไปทางแอบสแตรกต์ ถูกต้องเลยครับ เขานั่งลงบนเก้าอี้ที่โต๊ะทำงาน พร้อมกับเปิดลิ้นชักหยิบลูกกวาดคลีดอริกซึ่งมีกลิ่นบุหรี่ออกมาจากโหลแก้วใส่เข้าไปในปากเม็ดหนึ่ง อีกเม็ดยื่นให้แองเจล่า ทานไหมครับ เขากล่าวสัพยอกพร้อมกับยิ้ม รางวัลสำหรับการดูภาพของคุณ คุณพยายามจะเลิกสูบบุหรี่ใช่ไหมล่ะคะ เดฟหัวเราะในลำคออย่างสนเท่ห์ใจ คุณพูดอย่างกับเข้าไปนั่งในใจผมอย่างไรอย่างนั้นเลย ฮะ ผมพยายามจะเลิกบุหรี่ เอาล่ะ ผมจะช่วยอะไรคุณได้บ้าง แองเจล่าเล่าเรื่องแมรี่เจนตลอดจนข้อสงสัยของเธอให้เขาฟังอย่างตรงไปตรงมา เดฟพยักหน้าฟัง พร้อมกับจดรายละเอียด จากการตั้งใจฟัง จากวิธีการซักถาม เธอค่อนข้างมั่นใจว่าเธอได้พบบุคคลที่เธอต้องการ และค่อนข้างที่จะเห็นคล้อยตามเธอ ในที่สุดเดฟก็ถามขึ้นว่า เอาล่ะครับ ผมจะลงมือสืบหาหลักฐานข้อมูลต่างๆพรุ่งนี้เลย แต่ผมก็ยังข้องใจอยู่อย่างหนึ่ง ข้องใจอะไรเหรอคะ ข้องใจว่าทำไมคุณหมอต้องมาที่นี่ด้วยตัวเองล่ะครับ คุณส่งรายงานหรือแค่เพียงโทรศัพท์มาหาผมก็ได้นี่ครับ แองเจล่าชะงักชั่วขณะเพื่ออ่านใจชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ให้ความเอาใจใส่ต่อปัญหาอย่างจริงใจคนหนึ่ง ซึ่งถ้าเขาเป็นคนเช่นนั้นจริง เขาก็ย่อมกล้าที่จะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือเด็กผู้น่าสงสารคนนั้นให้หลุดพ้นห้วงหายนะ แต่เธอจะมั่นใจได้อย่างไรเล่าว่าเขาคือคนประเภทที่เธอคิด แน่นอน ระบบราชการในมหานครนิวยอร์กที่เธอพานพบมา คนส่วนใหญ่ล้วนสนใจแค่เพียงตำแหน่ง เงินเดือนเพียงแค่นั้น อย่างไรก็ตาม แม้เธอจะไม่ถึงกับปักใจเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างถึงที่สุด แต่เธอก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างร่วมกับชายใจดีผู้นี้ เอาเถอะค่ะ ดิฉันจะเล่าให้คุณฟัง เรื่องของเรื่องก็คือว่า รายงานอันเนี้ยถูกผู้อำนวยการแผนกกุมารเวชสั่งอายัดไว้ ทั้งเนี้ยเพราะผู้อำนวยการรู้จักกับแม่ของเด็กเป็นอย่างดี และซ้ำยังเป็นเพื่อนสนิทกับครอบครัวของเธออีกด้วย ผู้อำนวยการสั่งระงับรายงานและหาว่าดิฉันบ้าไปเองค่ะ เดฟค่อยๆวางปากกาลง ดวงตาเป็นประกายกล้าขณะจ้องมองดูเธอ มีหมอผู้หญิงกี่คนในซานตาคลาร่าครับ สองคนค่ะ หนึ่งในสองคือคุณ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะจับประเด็นนี้ใช่ไหมครับ ดิฉันเคยเป็นเด็กข้างถนนมาก่อนค่ะคุณวิลเลียม ฉะนั้นดิฉันจึงสัมผัสกลิ่นอายผิดปกติบางอย่างได้ไว และเมื่อดิฉันรู้สึกไม่ชอบมาพากลในความสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่นี้ ดิฉันจึงไม่อาจทอดทิ้งหรือเพิกเฉยกับมันได้ เดฟลุกขึ้นพร้อมกับยื่นมือไปข้างหน้า ผมเข้าใจคุณหมอครับ เรียกผมว่าเดฟเถอะครับ แองเจล่าลุกขึ้นยื่นมือออกสัมผัสกับมือของเขา เรียกดิฉันว่าแองจี้เช่นกัน แหมคุณนี่สูงจังเลยนะคะ เดฟวิลเลียมมาถึงบ้านฮาร์เปอร์เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง บ้านตั้งอยู่บริเวณซานตาคลาร่านั่นเอง บรรยากาศทั่วๆไปก็คล้ายๆกับละแวกบ้านของเขา คือมีอาคารบ้านใหญ่โต มีอาณาบริเวณกว้างขวาง มีต้นโอ๊คปลูกเรียงสลับกับแถวของต้นปาล์ม เขาจอดรถห่างจากตัวบ้านที่ต้องการ เลยออกไปสองสามช่วงหลังคาเรือน และนี่ก็เป็นนิสัยของเขาอีกอย่างหนึ่งที่มักจะจอดรถให้ห่างเป้าหมายออกไป ทั้งนี้ก็เพราะว่าในขณะที่เขาเดินย้อนกลับมายังบ้านที่ต้องการ เขาจะมีโอกาสสำรวจตรวจตราบริเวณรอบๆ และมีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศโดยรอบนั้นด้วย เดฟรู้จักคนหลายประเภทและหลายท้องที่ เพราะเขาต้องโยกย้ายอยู่เสมอๆ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ในวัยเด็กเขาเติบโตขึ้นในเมืองพาซาเตนา พ่อของเขาทำงานธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับงานศพ มีรายได้จัดว่าค่อนข้างสูงทีเดียว ฉะนั้นความสัมพันธ์ของครอบครัวเขากับเพื่อนบ้านโดยรอบจึงอยู่ในขั้นที่ดี ปราศจากอคติในเรื่องสีผิว ที่โรงเรียนเองในท่ามกลางเด็กผิวดำคนอื่นๆ เดฟก็เป็นที่ยอมรับของทั้งเพื่อนและครู วัยเรียนของเขาค่อนข้างจะราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม การศึกษา และเรื่องกีฬา เขาก็เป็นนักกีฬาระดับขวัญใจอีกด้วย แต่แล้วอยู่มาในเช้าวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาเห็นควันไฟพวยพุ่งอยู่เบื้องหน้า ภูเขาสูงตระหง่านได้กั้นเมืองพาซาเดนาออกจากย่านใจกลางเมืองอันเป็นแหล่งกำเนิดของกลุ่มควันเหล่านั้น เขาถลาวิ่งมาที่รถ เหวี่ยงตัวขึ้นมาประจำที่คนขับ แล้วตะบึงเจ้าเชวี่สีเขียวรุ่น 1962 ไต่ไปตามเนินถนนบนภูเขาที่ขวางหน้า ไฟไหม้ที่เมืองวัตนั่นเอง เดฟ วิลเลียมขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนใจกลางเมืองวัต เขาขับรถแล่นฝ่าฝูงชนที่มีสภาพตื่นตระหนกอย่างสุดขีด กำลังวิ่งวุ่นเหมือนคนขาดสติ เขาพบเห็นความยากแค้นแสนเข็ญของประชาชน เห็นความโง่เง่าอันเกิดจากการไร้การศึกษา เห็นความหมดอาลัยตายอยาก ปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามยถากรรม และรัฐเองก็ไม่ได้ให้ความเหลียวแลเอาใจใส่ อันที่จริงสิ่งนี้ที่เขาเห็นเขารู้ แต่บัดนี้เขาได้สำนึกในสิ่งที่รับรู้ มันจึงได้เข้าไปสิงสถิตอยู่ในใจดุจเดียวกับควันสีขาวขุ่นอันบังเกิดจากไฟ เดฟ วิลเลียมจึงหางานทำที่เมืองหวัดแห่งนี้ และณที่นี้ความสำนึกที่จะรับใช้สังคมก็ก่อตัวขึ้น เขาทำงานที่หวัดต่อมาอีก3 ปีในฐานะผู้ช่วย พบจินนี่และแต่งงานกับเธอที่นี่ แล้วลาไปศึกษาต่อขั้นปริญญา โดยมีจินนี่คอยหาเลี้ยงตัวเขาและครอบครัวแทน ด้วยเงินเดือนที่เธอได้จากการเป็นคนงานในโรงงานแห่งหนึ่ง ขณะนี้เขากำลังย่างเท้าอยู่ในอาณาบริเวณของพวกผู้ดีในซันตาคลารา เขากำลังมาเพื่อจับผิดคนใดคนหนึ่งกระนั้นหรือ ไม่ ไม่เป็นอันขาด เขาไม่เคยคิดเช่นนั้นเลยเป็นความสัตย์ เขาและเจนนี่รู้อยู่เสมอว่า สักวันหนึ่งเขาและหล่อนจะต้องย้ายเข้าเขตเมือง ตอนนี้เขาขอรับราชการต่อสัก2-3 ปี เพื่อตำแหน่งหน้าที่ทางการงานและสถานภาพทางการเมือง และบางทีจากฐานอันนี้เขาก็อาจสามารถขุดคุ้ยงานได้อย่างถึงรากถึงโคนอย่างแท้จริงเสียที ที่นี่เองก็มีงานให้เขาทำเช่นกัน เมื่อแรกที่ครอบครัวเขาย้ายมาอยู่ยังเมืองซันตาคลารานั้น เขารู้สึกไม่คุ้นเคยกับถนนรนแคมที่เงียบเชียบ สถานที่เล่นอันมีอยู่มากมายเหลือคณานับอย่างนี้ และต่อมาเขาก็สรุปได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นสถานเช่นไร ของคนระดับไหน ตราบที่มนุษย์ยังมีอารมณ์กิเลสตัณหาอยู่ ตราบนั้นปัญหาสังคมย่อมบังเกิดขึ้นได้อย่างไม่หยุดยั้ง มองดูอย่างผิวเผินแล้ว สังคมอันมั่งมีศรีสุข มีการศึกษาสูงเช่นที่นี่ ไม่น่าจะมีปัญหาทางสังคมรุนแรงเช่นเดียวกับที่เกิดในเมืองยากจนเช่นเมืองหวัดเลย แต่มันก็ได้เกิดขึ้นแล้ว ในแฟ้มงานอันหนาเตอะของเขา เต็มไปด้วยประวัติที่มาของปัญหาเหล่านี้ ที่ข้างบ้านฮาร์เปอร์ ชายคนหนึ่งกำลังรดน้ำที่สนามหญ้าอยู่ พอเดฟผ่านไปถึง เขาก็กล่าวคำทักทาย สวัสดีครับ ชายคนนั้นเพียงแต่พยักหน้ารับทราบ แล้วก็ผินหน้ามองไปทางอื่น ทำให้เดฟรู้สึกว่าเขาคือไอ้งั่งที่ไปทำลายสมาธิการรดน้ำต้นไม้ของชายคนนั้น แต่เขาก็เฉย เพราะอย่างไรเสียถ้าเกิดมีเบาะแสการทารุณเด็กในบ้านฮาร์เปอร์จริง บรรดาเพื่อนบ้านเหล่านี้ก็จะต้องถูกเรียกตัวมาเป็นพยานหลักฐาน ซึ่งงานอย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้อยู่เองที่กรณีขัดแย้งระหว่างเขากับคนเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นมาได้ทุกขณะ เมื่อเดฟกดปุ่มที่ประตูบ้าน เสียงใสของระฆังดังกังวานขึ้น เขาดึงเสื้อคลุมให้กระชับตัวยิ่งขึ้น ประสบการณ์สอนให้เขาระแวดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่อาจรู้ได้เลยว่า นางโรวีน่า ฮาร์เปอร์ที่เขามาพบนี้หน้าตาเป็นอย่างไร พูดจาแบบไหน มีกิริยาเช่นไร เพราะบุคคลที่มีปัญหาทางสังคมที่เขาเคยพานพบ แต่ละรายก็มีลักษณะแตกต่างกันไป และถ้าบุคคลใดต้องการจะปกปิดความรู้สึกผิดหรือละอาย ก็จะมีอาการงกๆเงิ่นๆ ประตูเปิดออก คุณนายฮาร์เปอร์ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เธอดูเป็นแม่บ้านที่สมบูรณ์แบบที่สุด เธอยังสาว เธอยังสวย บ้านของเธอก็ดูสะอาดสะอ้าน มีระเบียบเรียบร้อย น้ำเสียงที่พูดของเธอก็ดูจริงใจ ไม่ได้ส่อแววระแวดระวังหรือดูแคลนในสีผิวของเขาแม้แต่น้อย ใบหน้ายิ้มแย้มนั้นดูแจ่มใส เธอเสยปอยผมที่ลงมาระใบหน้าไปข้างหลัง ผมชื่อเดฟ วิลเลียมครับ ผมเป็นข้าราชการในหน่วยบริการคุ้มครองผู้เยาว์ จะกรุณาอนุญาตให้ผมสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ได้สิคะ เชิญค่ะ พอเดฟปิดประตูหน้าบ้าน เขาก็เข้ามายืนอยู่บริเวณหน้ามุขของบ้าน แม้ว่าโรวีน่าจะมีกิริยาต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี แต่เธอก็มิได้มีทีท่าว่าจะเชื้อเชิญให้เขาเข้าบ้าน และบัดนี้กิริยาของเธอเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมเอาการเอางาน หน่วยบริการคุ้มครองผู้เยาว์เนี่ยนะมันอะไรกันคะ คือว่าเป็นหน่วยงานที่คอยตามเก็บข้อมูลหลายแขนง หนึ่งในนั้นก็คือเราจะติดตามเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเด็กที่ได้รับอุบัติเหตุ คุณหมายความว่ายังไงคะกับคำว่าติดตามเก็บข้อมูล เธอดูระมัดระวังขึ้น แต่เดฟก็สามารถปรับให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้ คือว่า อันที่จริงแล้ว เรามีบริการฟรีในอีกหลายด้าน ซึ่งก็ได้รับเงินอุดหนุนมาจากภาษีของคุณนั่นเอง เราจึงอยากให้คุณทราบว่าเรามีอะไรจะบริการคุณได้บ้างตัวอย่างเช่น เดฟทำจมูกฟุดฟิดไปทางห้องครัวซึ่งเป็นที่มาของกลิ่นอาหาร เอ ผมว่าผมได้กลิ่นคุกกี้ช็อกโกแลตนะครับ โรวีน่ายิ้ม ใช่ค่ะ ดิฉันเพิ่งเอาเข้าเตาอบเมื่อสักครู่นี้เอง เดฟทำท่าสูดกลิ่นแล้วเดินไปตามทิศที่มา จึงในที่สุดเขาก็เข้ามาอยู่ในห้องนั่งเล่นได้สำเร็จ ภายในห้องดูโอ่โถงสะอาดสะอ้าน รอบๆห้องเต็มไปด้วยเครื่องเล่นต่างๆนานา เขาอดที่จะวาดภาพหญิงสาวแสนสวยในชุดกีฬาอันงามสง่ากำลังยิ้มหัวอย่างน่ารักตามวัยอันแจ่มใสของเธอ ผมกำลังพยายามเลิกบุหรี่ เพราะมันทำลายสุขภาพ เลยทำให้ผมต้องกินอยู่ตลอดเวลา บ้านคุณน่าอยู่เหลือเกิน ผมขอดูห้องแมรี่เจนหน่อยนะครับ แกกำลังหลับอยู่ค่ะ ผมขอดูประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละครับ โรวีน่าชำเลืองมองเขาอย่างชั่งใจ สักครู่ก็เดินนำตรงไปยังห้องเด็ก คุณรู้ไหมว่าอะไรที่ผมไม่ชอบเลย แต่ผมก็ต้องทำ ก็คือคอยเก็บโน่นจัดนี่ให้บ้านเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก คุณคงนึกไม่ถึงว่าเจ้าเครื่องไม้เครื่องมือในการทำความสะอาดก็ดี หรือเครื่องเล่นก็ดี อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับเด็กได้